ครับ อันนี้ก็เป็นอาการของรถติดโหลดนะครับ ตามศัพท์ช่าง ถ้าจะพูดกันในภาษาชาวบ้านก็หมายถึงรอบเครื่องมันตกลงมา เครื่องไม่สู้ระบบไฮดรอลิกนะครับ อ่า ครับ นี่แหละครับ รอบตกลงมาแล้วก็ถึงขนาดเครื่องเกือบดับ ก็หลังจากตรวจสอบ ก็จะตรวจสอบกันทีละระบบนะครับ ทีละลูก อ่า ถ้าแก้ไขที่หน้างานได้ก็จะแก้ไขไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องแก้ไขมากเราก็จะเอาเข้าลงซ่อม อ่า พอมันก็จะสะดวกสบายเรื่องการถอดแล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวก ครับผม เอาครับ เริ่มที่ ปั๊มก่อนครับ ปั๊มไฮดรอลิกตอนนี้โอเค ถ้ารูปร่างอย่างนี้ก็แสดงว่าเปลี่ยนจากปั๊ม Cat มาใช้ปั๊มของคาวาซากินะครับ ตระกูล เค สาม วี เครื่องยนต์ก็ไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ โอเค เครื่องยนต์เป็น เครื่องที่แปลงมาใหม่ครับผม อ้าว มีอะไรแปลงอีกบ้าง ชุดระบบแพร control อันนี้ยัง โอเคนะครับ ระบบอื่นยังเหมือนเดิม ครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจ กับระบบ ของ เค สาม วี โอเค เครื่องตัวนี้ วัดแรงม้าอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับใช้กับ เค สาม วี ตัวนี้ แรงม้าถึงกันแน่นอน อันนี้เป็นระบบปั๊ม ครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ แรงดันไฮดรอลิกนะครับ มากับช่างโมดครับวันนี้ทีมงานวรการจนบุญส่งมาครับ ก็หลักการเราก็จะวัด pressure ของปั๊มไฮดรอลิกทั้งสองลูกนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบแต่ละอุปกรณ์นะครับว่าแต่ละอุปกรณ์นี่แรงดันเท่าไหร่ กี่ปอนด์กี่ปอนด์ตามสเปค ถ้าแรงดันของตัวไหนหายไปเราก็จะไปดูแลจุดนั้นนะครับ หรือว่าซ่อมจุดนั้น เอาละครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งและรูปร่างของ regulator นะครับ ตัวควบคุมปั๊ม มีสองลูก ที่เราจะต้องทำการแก้ไข ของระบบไฮดรอลิก แล้วก็ joint swivel joint ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นทางผ่านของน้ำมันไฮดรอลิกที่จะเข้าไปขับเคลื่อนมอเตอร์เดินทั้งสองข้างข้างล่างนะครับ ก็วิศวกรก็จะออกแบบมาให้เป็นทางผ่าน ไปตรงนี้ ถ้าเกิดตรงนี้รั่ว น้ำมันก็ไม่สามารถผ่านไปที่มอเตอร์สวิงหรือผ่านไปได้น้อยก็ทำให้ตัวเดินของเรานะ ไม่มีแรงได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จะต้องดูต่อไป ลำดับต่อมาสำหรับเครื่องยนต์ ที่รอบเครื่องตกและก็ติดโหลดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของปั๊มโซล่า หรือว่าปั๊มดีเซลที่เราจะต้อง เอาไปให้ร้านเช็คปั๊มทดสอบ สัญญาณง่ายๆก็คือนี่แหละครับรถติดโหลดแล้วก็เวลาร้อนนี่สตาร์ทไม่ได้ครับ สตาร์ทเครื่องไม่ติดเลยต้องรอให้เย็นก่อน ก็เป็นจุดที่เราจะต้องแก้ไข โอเค โอเคนะครับก็ถือว่า สภาพโครงสร้างรถนี้จะต้องบูรณะ กันอีกพอสมควร ต้องเอาเข้าโรงซ่อมแล้วล่ะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้ทำที่หน้างานไม่ได้ ครับ ครับหลังจากตรวจสอบทั้งตอนเย็นและตอนร้อนนะครับก็สรุป ได้เบื้องต้นว่า ระบบแรงดันไฮดรอลิก ภาพรวมทั้งหมดโอเคนะครับใช้ได้ อุปกรณ์ ที่ แรงดันไม่ถึงก็มีตัวเดินซีกซ้ายซีกขวาได้ครึ่งหนึ่งของ standard ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขต่อไปแล้วก็ติดโหลดนี่ก็มีอยู่สองจุดครับหนึ่งก็คือ regulator ของปั๊มไฮดรอลิกติดนะครับกับสอง รถเวลาร้อนมาสตาร์ทไม่ติดก็สรุปได้เบื้องต้นว่าปั๊มโซล่า ปั๊มดีเซลของระบบเครื่องยนต์นะมีปัญหาครับต้องการแก้ไขเบื้องต้นตัวเดินไม่มีแรงก็ต้องแก้ไขที่ซีลหัวใจ เปลี่ยน swivel joint ซีลนะครับก่อนแล้วก็ทำให้แรงดันเพิ่มขึ้น มี swivel joint หรือว่าซีลหัวใจภาษาช่างนะครับแล้วก็ตรงมอเตอร์ตัวเดิน ปั๊มโซล่าแก้ไขโดยการเอาไป เช็คปั๊มที่ร้านเช็คปั๊มโซล่าใหม่ regulator ถอดมา ปรับปรุงดูนะครับว่าจะแก้ไขทำงานได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องซื้อใหม่ครับ regulator ของ ปั๊มไฮดรอลิกก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามจุดนะครับ ก็ต้องรอให้มีรถอีกคันหนึ่งมาแทน แล้วก็จะได้ย้ายเข้าโรงซ่อมครับ ก็ถือว่า <laughs> สิ้นสุดงานชี้เป้าของ ช่างโบราณ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของช่างหนุ่มๆเขาจะดำเนินการต่อไปนะครับ เราก็เข้ามา ช่วยดูแลอีกทีนึงครับผม